สวัสดีครับ FC ช่างเอทำได้นะครับ วันนี้ช่างเอจะพา FC ทุกท่านมา DIY นะครับ ไฟท้ายนะครับ จากรถตู้คอมพิวเตอร์ของช่างเอนะครับ แต่ก่อนนะครับเป็นไฟท้ายลักษณะอย่างนี้นะครับผม ลักษณะ ก็จะ มีหลอด เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ เป็นหลอดไส้ธรรมดา ถ้ามองไกลๆก็จะเป็นแบบโบราณเลยนะครับ ครับมาตอนนี้ก็ช่างเอก็ DIY มาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พี่ปุ๊กปิดไฟหน่อยนี่ครับเห็นไหมครับลักษณะก็เหมือนคล้ายๆกับ ไฟรุ่นใหม่พวก dmax พวก Mitsubishi พวกไททันรุ่นใหม่นะครับ ใครที่สนใจนะครับมา ทำได้เลยนะครับผมมาทำตามช่างเอ ครับเดี๋ยวจะ อธิบายวิธีการทำครับผม ครับตอนที่เราเบรกนะครับไฟของเราก็จะเป็นปกตินะครับ จะขึ้นสีแดงหมดนะครับ FC จะแดงหมดเหมือนกับฝั่งนี้นะครับ แต่จังหวะที่เรา เปิดไฟหน้าธรรมดานะครับไม่มีการเบรก ไฟก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สวยนะครับ FC ถ้ามองไกลๆเป็น หน้าตาแปลกๆหน่อย เดี๋ยวเราจะมาทำเลยครับผม เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พี่ฟุกถ่ายทำให้หน่อย ไว้เลยไม่เป็นไร อื่นเลยแกะนะครับแกะน็อต2ตัวนะครับ พี่ฟุกจับถ่ายให้หน่อย แกะน็อต2ตัวนะครับแล้วก็ดึงออก เราจะปลด แจ็คออกเลยนะครับปลดแจ็คออกเลย สายออกเลย ขั้วออกดำๆเนาะ วันนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนนะครับผม ช่วงนี้ขยันหน่อย ไม่หลับไม่นอน จะดีดก็ไม่ใช่ เพราะว่าไม่ได้กิน โอ้ หลอดขาดแล้ว สงสัยจะหลอดขาด ไม่เป็นไรครับหลอดขาดก็ซื้อใหม่ อาจจะมือไปสัมผัสมันครับเมื่อกี้ ใส่ไปเลย เสียดายจริงๆว่าแล้วหลอดทำไมดำ โอ้ก็พอดีแหละไฟเบรก เดี๋ยว ครับผมนี่คือ LED ที่เราจะใส่นะครับเมื่อสักครู่ที่ลองไว้ ประกอบข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวข้างหนึ่งจะมาสอนวิธีการนะครับนี่คือ เราซื้อมานะครับประมาณ2 เมตรนะครับ ในราคา ซื้อจาก Lazada นะครับ190 บาทนะครับเรามาตัดแบ่งครึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเจาะ ตัวนี้นะครับเจาะตัวนี้เพื่อจะยัดเข้าไป ให้เป็นลักษณะตามรูป ที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ FC เราจะใช้สว่านเจาะแล้วครับ เมื่อเจาะแล้วเราก็จะบัดกรีเข้าไป แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับ FC โอเคนะครับ ครับผมเราเจาะนะครับ ใช้สว่านเจาะนะครับเพื่อจะให้ หลอด LED นะครับ เข้าได้นะครับเข้าได้ขนาดนี้นะครับเข้าพอดีเลยนะครับ แล้วก็จะเย่เข้ามาในมุมนะครับ หลังจากแย่เข้าไปในมุมหนึ่งเราจะติดกาว ร้อนนิดนึงครับอย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเป็นรอยนะครับเดี๋ยวเป็นรอย ตาไม่เห็นหุงแล้วมืด เดี๋ยวจะเป็นรอยนะครับ FC นี่ครับสังเกตดู เขาจะเข้า ซีกเดียวครับซีกหนึ่งก่อนทีนี้เราก็เอาไขควงไล่ไปเรื่อยๆนะครับเข้าตาม รูปนะครับลักษณะก็จะเป็นเหมือนปลายมีดนะครับ ครับผมหลังจากที่เรายัด LED ใส่เข้าไปแล้วนะครับเราก็ เจาะบริเวณด้านบนนะครับแล้วก็ร้อยสาย LED นะครับแล้วก็ใช้ไขควงค่อยๆแย่ไปเรื่อยๆนะครับแย่ไปเรื่อยๆให้เข้ามุมนะครับอาจจะไม่ตรงนะครับแล้วแต่ว่า ความสามารถของแต่ละคนนะครับหลังจากนั้นนะครับดูลักษณะนะครับ เราจะติด ซิลิโคนนะครับเพื่อกัน รอยรั่วนะครับนี่ลักษณะนะครับ LED ก็จะโผล่ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับเราจะร้อย ยัดเข้าไปใน ตรงบริเวณหลอดไฟนะครับ FC เราจะใช้บริเวณ ต่อตรงกับบริเวณไฟ จะเป็นไฟหรี่นะครับ FC เป็นไฟหรี่ เราจะ ปลดสายไฟหรี่ออกเลยนะครับเพื่อจะให้เขาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ FC แต่ว่าไฟเบรกเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ ไฟก็จะติด เหมือนรถปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่เบรกก็ ทั้งสองข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ FC เดี๋ยวเราจะไปประกอบแล้ว ถ่ายให้ ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับด้วยงบประมาณ 190 บาทนะครับ LED เป็นรถ คอมพิวเตอร์ B09 นะครับ อัพให้เป็น รถรุ่นใหม่นะครับ FC ครับผมตอนนี้ประกอบแล้วก็สรุปนะครับว่า ตอนนี้ หลอด LED ที่เราดัดแปลงนะครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่า หลอดไฟ เบรกกับหลอดไฟ หรี่ฝั่งขวาจะขาดนะครับ ฝั่งซ้ายจะติดปกติ โอเคนะครับ คลิปนี้ใครทำตามก็จัดได้เลยนะครับ สวัสดีครับ